สวัสดีค่ะ ก็พบกับช่อง my dewey แล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรานะคะก็จะมาอัปเดตน้องหนอนฤดูหนาวนะคะ น้องหนอนฤดูหนาวของเราเนาะก็จะเป็นน้องหนอนฤดูหนาวนะคะนี่น้องคือน้องอยู่วันนี้นะคะ คือแบบเดี๋ยวเราก็คือแบบที่มีคนดิ่งไลน์มานะคะ ก็จะเป็นเพื่อนนะเพราะว่าเราเปิดไลน์ไว้นะแบบไม่ได้เปิดนะคะนี่น้องน่ารักมาก เดี๋ยวเราจะถ่ายนะ อาจจะไม่เห็นน้องนี่ เดี๋ยวเอาไว้ตรงเสื้อดีกว่านี่ ที่แบบเป็นกำไรให้เราได้เลยนะคะนี่ ก็มาอัปเดตเนาะนี่ ถ้าทุกคนอยากจะทำแล้วสำหรับวันนี้ก็ไปกันแล้วนะคะ แล้วสำหรับวันนี้ทุกคนอยากจะให้เราทำอะไรเกี่ยวกับน้องนอนฤดูหนาวหรือว่าแลนดี้เนี่ยก็คือแบบเราต้องชื่อเขาแลนดี้เนาะ วันนี้ไปแล้วโอ๊ยทุกคนสามารถเรียกอะไรได้นะนี่หางเขาจะเป็นสีเหลืองแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมารีวิวนอนอะไรกันนะคะวันนี้บายอุ๊ยไม่ออกไม่ออกเจ็บเลยเจ็บเจ็บบ๊ายบายค่ะ